กลับมาพบกับ iaumreview อีกครั้งนะคะ วันนี้อุ้มจะมาชี้ 5 จุดโดนค่ะ ที่ทำให้อุ้มต้องหันกลับมาดูเจ้า Huawei P9 Plus ตัวนี้ค่ะ อย่างที่ 5 เลยนะคะ คงเป็นเรื่องของความสวยงามค่ะ เพราะเจ้า P9 Plus เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะคะ unibody ทั้งตัวเลยทีเดียวค่ะ วัสดุเนี่ยมีความสวยงามค่ะหนาเพียง 6.98 นะคะ หนักประมาณ 162 กรัมค่ะ หน้าจอ Full HD 5.5 นิ้วนะคะ เวลาจับก็ค่อนข้างถนัดมือเลยทีเดียว แต่น่าจะเป็นสีดำเนอะเสียดายค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ ถ้าพูดถึงความลื่นไหลเนี่ยมันไวสุดๆไปเลยกับขุมพลังคิรินนะคะ 955 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Octa Core นะคะ ให้แรมมาทั้งหมด 4 กิก แล้วฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแรงๆนะคะ รันด้วย Android 6.0 ค่ะ สามารถใช้ได้ 2 ซิมนะคะ แล้วก็ลงธีมเสริมได้ค่ะ เครื่องไม่ค่อยร้อนด้วย อันนี้คือจุดเด่นสำคัญของมันค่ะ อย่างต่อมานะคะในเรื่องที่ 3 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีในเรื่องของ Press Touch นะคะ นั่นก็คือคล้ายๆกับ Force Touch ใน iPhone นั่นเองค่ะ กดลงไปที่หน้าจอแล้วก็แสดงผลขึ้นมานะคะ หรือจะเป็นการเคาะค่ะ สามารถเคาะนะคะเพื่อ ทำหรือว่าสั่งลูกเล่นอื่นๆเพิ่มเติมได้ค่ะ จุดที่ 2 นะคะคงเป็นเรื่องของลำโพงคู่ค่ะ เพราะว่ามันจะแสดงผลไม่เหมือนกันนะคะ อย่างที่ปรับมันเป็นแนวนอนเนี่ยลำโพงเนี่ยแสดงผลแบบสเตอริโอทั้งคู่นะคะ แต่พอปรับมันเป็นแนวตั้งปุ๊บค่ะลำโพงด้านหน้าจะเป็นลำโพงคู่เสียงสูงนะคะ จะแสดงผลแตกต่างกันค่ะ โหมดแนวนอนเนี่ยเหมาะกับการดูหนังเหมาะกับการฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ มันค่อนข้างจะแสดงผลได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เจ๋งดีนะคะ เป็นการใส่ใจของหัวเว่ยค่ะ แต่จุดที่ดีที่สุดนะคะ คงไม่พ้นเรื่องของเลนส์คู่ของที่เป็นไลกาตัวนี้นะคะ เพราะโหมดโปรเนี่ยมันเทพสุดๆไปเลยค่ะ อุ้มลองถ่ายออกมานะคะ กล้องหลังเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลมี 2 ตัวเนาะ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะF อยู่ที่ 1.8 กล้องหลัง f 2.2 ค่ะ การถ่ายแบบ monochrome นะคะ เลนส์ตัวหนึ่งเนี่ยจะจับภาพแบบขาวดำ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะจับภาพแบบ RGB ใช่ไหมคะ มันเลยทำให้ได้ภาพออกมาได้สีสันสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการ กำหนดจุดโฟกัสนะคะ แล้วก็ลากจุดรับแสงเนี่ยสามารถขยับไปได้ตามความต้องการของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบถ่ายรูปแบบโหมดหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดนะคะ ก็กดเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นค่ะ เราก็สามารถที่จะทำหน้าชัดหลังเบลอได้เลยทันทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งที่ทาง Huawei P9 Plus เนี่ยพยายามทำออกมาให้ตีตลาดที่เป็นตลาดของกล้องได้นะคะ แล้วอุ้มก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยอย่างถ้าเข้าโหมดโปรนะคะ มันสามารถถ่าย RAW ไฟล์ออกมาปรับแต่งในคอมได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ใส่มานะคะ โหมดโปรเนี่ยจะสามารถปรับ White Balance ISO Speed Shutter และอื่นๆได้ค่ะ สรุปเลยแล้วกันไปเร็วๆนะคะวันนี้ สำหรับอุ้มเนี่ย Huawei P9 Plus เนี่ยถือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ กับราคาเนี่ยเปิดมา 21,990 พร้อมกับแถม Micro SD ด้วยใช่ไหมคะ สามารถใส่ได้ 2 ซิม มี Press Touch นะคะ สามารถสั่งการได้ด้วยการเคาะนะคะ กดจอลงไปก็ได้ค่ะ กล้องเลนส์คู่ที่เป็นไลกาอันนี้คือจุดเด่นสำคัญเรียกว่าเกือบจะที่สุดของมันแล้ว ด้านหลังนะคะมี Fingerprint Scanner นะคะในการ สามารถสแกนนิ้วเข้า ปลดล็อกนะคะ ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โหมดลูกเล่นในเรื่องของกล้องที่ให้มาก็เยอะสมกับที่เป็นกล้องมือถือจริงๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ระดับ 4K ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะว่าสามารถเปลี่ยนธีมได้ค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเนี่ย อันนี้อุ้มก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ในเรื่องของ notification ค่ะ อุ้มว่าหัวเว่ย Launcher มันไม่ค่อยแสดง notification สักเท่าไหร่เลย อาจจะต้องลงเป็น Launcher ตัวอื่นนะคะ แต่โดยรวมถือว่าค่อนข้างประทับใจค่ะกับเจ้า Huawei P9 Plus ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านบทความเต็มๆในเว็บอุ้มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะกับ iaumreview ค่ะ